สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 พบกับครูพนารัตน์แซ่โลนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการพิจารณาวรรณคดี ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เราต้องดูก่อนว่าแนวทางพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีวรรณคดี เราต้องรู้ก่อนว่าวรรณคดีนั้นมีความหมายว่าอย่างไร นะคะ วรรณคดีนะคะมีมาจากคำสองคำนะมาจากคำว่าวันหมายถึงผิวพรรณหนังสือ ส่วนอีกคำหนึ่งมาจากคำว่าคดี หมายถึงเรื่อง แนวทางนะคะ เมื่อรวมกันแล้วนะคะก็จะหมายถึงหนังสือหรืองานเขียนที่ยกย่องกันว่าแต่งดีมีสาระและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์นะคะ ปรากฏใช้ในครั้งแรกนะคะคำว่าวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่5นะต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7จึงมีคำว่าวรรณกรรม ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็มีคำว่าวรรณกรรมเกิดขึ้นก็คืองานเขียนทั่วๆไป แต่งดีทั้งด้านเนื้อหาและกลวิธี หนังสือที่แต่งในยุคหลังต่อมาในรัชกาลที่ 7 เป็นต้นมาจึงเรียกว่าวรรณกรรม ซึ่งเราจะเห็นพวกนิยายนวนิยายอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาในยุคหลังๆนะคะคราวนี้ต่อมาค่ะสิ่งสำคัญของการอ่านวรรณคดีก็คือเราต้อง พิจารณาคุณค่าของวรรณคดี พิจารณาอะไรบ้างคะ ก็คือพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีการประพันธ์ เพราะว่าต่างๆเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานในการที่เราจะอ่านวรรณคดีให้เข้าใจ และทราบถึงจุดมุ่งหมายของผู้แต่ง ทราบถึงเนื้อเรื่องของผู้แต่ง เนื้อหาของผู้แต่งว่าต้องการนำเสนออะไรนะคะ ในส่วนของเนื้อหานะคะ เราต้องเข้าใจความหมายของเนื้อหาก่อนค่ะ เนื้อหาหมายถึงอะไร เนื้อหาหมายถึง ใจความหรือสาระสำคัญของเรื่องนะคะ ส่วนกลวิธีหมายถึงอะไร นักเรียนลองคิดตามนะคะ หมายถึง วิธีการที่กวีหรือผู้ประพันธ์ใช้ในการนำเสนอเนื้อหา ก่อนที่เราจะไปพิจารณาวรรณคดี เราต้องจำแนกวรรณคดีก่อนว่า วรรณคดีนั้นแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง บางคนบอกว่าวรรณคดีจะแบ่งประเภทต่างๆ ได้หลายประเภทมากเลย เราก็ต้องดูว่าเราจะจำแนกตามไหนนะคะ ซึ่งของครูจะจำแนกตามเนื้อหานะคะ ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นสารคดีกับบันเทิงคดีนะคะ มาดูก่อนค่ะ สารคดีคืออะไร นะสารคดีหมายถึง งานเขียนที่นำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริง มุ่งเน้นให้ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในสมัยก่อนนะคะสารคดีอาจใช้ร้อยกองเพื่อจดจำง่าย แต่ปัจจุบันนี้นะคะจะนิยมร้อยแก้วตามแบบตะวันตกค่ะ อย่างตัวอย่างประเภทวรรณคดีที่เป็นสารคดีนะคะ ก็อย่างเช่นสุภาษิตพระร่วงเห็นไหมคะเป็นร่ายไม่ใช่เป็นร้อยแก้วเห็นไหมคะสมัยก่อนเพื่อจดจำง่ายนะคะหรือไตรภูมิพระร่วงอันนี้เป็นร้อยแก้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคัมภีร์ฉันทศาสตร์ในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้จะเป็นประเภทฉันนะคะอีกเรื่องหนึ่งพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่พระเจ้าลูกยาเธอที่เสด็จไปทรงศึกษาต่างประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นร้อยแก้วนะคะอันนี้จะเรียนตอนสมัยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะเราผ่านมาแล้วนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะคือวรรณกรรมคำสอนต่างๆสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็จะมีมากมายเลยนะคะนักเรียนลองไปหาเพิ่มเติมเอานะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีการแต่งสารคดีนะคะจะมีขั้นตอนสำคัญยังไงบ้างประการแรกนะคะก็คืออ่านเนื้อหาโดยละเอียดก่อนสำคัญนะคะขั้นตอนนี้นักเรียนต้องอ่านเนื้อหาให้ละเอียดก่อนนะคะตั้งแต่เริ่มหน้าปกเลยค่ะชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งคำนำสารบัญเรื่องอ่านให้หมดค่ะอ่านให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็สรุปใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าเพื่อสรุปเนื้อหาสาระอันนี้อ่านสรุปความค่ะเป็นขั้นตอนอ่านสรุปความซึ่งนักเรียนผ่านมาทุกระดับชั้นต้องอ่านสรุปความให้ได้นะคะ ต่อไปค่ะวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น อันนี้เมื่อเราอ่านสรุปความได้จับใจความสำคัญได้แล้วอันนี้แหละค่ะเป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งยากขึ้นเราต้องวิเคราะห์หาว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นข้อคิดเห็น เราเคยเรียนใช่ไหมคะว่าข้อเท็จจริงคืออะไรข้อเท็จจริงก็คือเป็นเรื่องที่จริงเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แล้วนะคะที่เขามีการตกลงกันแล้วว่าเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้จริงขึ้นมาหรือเป็นทางวิทยาศาสตร์นะคะส่วนข้อคิดเห็นก็คือเป็นเรื่องที่คาดว่าน่าจะเป็นนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นตามเป็นจริงก็ได้แต่ว่าเป็นการคิดเห็นต่อไปค่ะประการที่4วิเคราะห์จุดมุ่งหมายการแต่ง อันนี้ก็คืออ่านวิเคราะห์อีกแล้วนะคะดูว่าผู้แต่งนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไรในการแต่งนะคะอย่างถ้าเกิดเป็นเรื่องโคลนติดล้ออย่างเงี้ย ทราบไหมคะว่าผู้แต่งนั้นมีจุดมุ่งหมายในการแต่งอย่างไร อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านในเรื่องของโคลนติดล้ออีกทีหนึ่งนะคะแล้วไปหาว่าจุดมุ่งหมายในการแต่งเป็นอย่างไร ประการที่ 5 พิจารณาประโยชน์ความทันสมัยและการนำไปใช้ต่อค่ะว่าอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการอ่านประเมินค่าเราอ่านวิเคราะห์นะคะหาข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นจุดมุ่งหมายอะไรต่างๆแล้วเราก็ต้องดูว่าอ่านแล้วเราสามารถจะเอาสิ่งต่างๆที่เราได้จากเรื่องที่เราอ่านนั้นเอามาดูว่ามีประโยชน์ยังไงสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะอันนี้คือการประเมินค่านะคะและประการที่6นะคะพิจารณาภาษาที่ใช้ในการเขียนภาพประกอบและลำดับความ ตรงนี้นะคะเราต้องมาดูพิจารณาถึงว่าภาษาที่ใช้ภาษาเป็นอย่างไรมีวรรณศิลป์ยังไงภาพประกอบเกี่ยวข้องกับเรื่องหรือเปล่านะคะลำดับความเป็นอย่างไรตรงนี้นะคะอ่ะนี้เราลองมาพิจารณาดูตัวอย่างเรื่องของโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนนะคะดูบทความนี้นะคะที่ครูยกมานักเรียนลองดูค่ะว่าในบทนี้ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไรนะคะ เมื่อไหร่หนอพวกหนุ่มๆของเราจึงจะเข้าใจได้บ้างว่าการเป็นชาวนาชาวสวนหรือคนทำงานอื่นๆนั้นก็มีเกียรติยศเท่ากับที่จะเป็นผู้ทำงานด้วยปากกาเหมือนกัน บทความนี้นะคะตอนนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะนักเรียนลองดูว่าผู้เขียนนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไรให้เวลาคิดนิดนึงค่ะ ค่ะนะคะนักเรียนคงจะคิดตามแล้วนะคะเพราะนั้นได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าผู้เขียนนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไรในการเขียนบทความนี้นะคะ ผู้เขียนนั้นมีจุดมุ่งหมายในการโน้มน้าวให้ผู้อ่านนั้นได้คิดตามว่าความนิยมรับราชการและการใช้ชีวิตในเมืองหลวงโดยไม่สนใจกลับภูมิลำเนาเพื่อทำการเกษตรซึ่งก่อประโยชน์ให้ประเทศได้มากกว่าเป็นค่านิยมของคนไทยควรจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะตรงนี้พระองค์ท่านมองเห็นว่าการที่ คนต่างจังหวัดนั้นเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองหลวงนะคะถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในสมัยนั้นเพราะยังไงคะเพราะว่าเขาเข้ามาในเมืองหลวงเข้ามาทำงานในเมืองหลวงแย่งงานกันทำเกิดปัญหาการว่างงานนะคะแล้วลืมบ้านเกิดตัวเองที่เป็นอาชีพเกษตรกรรมนะคะไม่มีใครทำงานตรงนั้นนะซึ่งงานเกษตรกรรมเนี้ยนะคะถือว่าเป็นอาชีพที่ก่อประโยชน์ให้ประเทศได้มากกว่าหรือเท่ากับงานที่อยู่ในเมืองหลวง งานในเมืองหลวงคืองานอะไร ก็คืองานเสมียนงานเสมียนก็คืองานรับราชการ เขาเหล่านั้นมองว่าอาชีพเสมียนหรือรับราชการนั้นเป็นอาชีพที่สบายมีคนนับหน้าถือตาดังนั้นจึงอยากจะเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงเพื่อทำอาชีพนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาดังนั้นพระองค์ก็เลยมองว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข ความนิยมเป็นเสมียนนี้ให้คนนั้นกลับไปมองอาชีพเกษตรกรรมที่บ้านของตนเองเพื่อกลับไปรักบ้านเกิดของตนเองนะคะอันนี้นักเรียนสามารถไปอ่านในบทวิเคราะห์นะคะจากในหนังสือวรรณคดีวิจักรได้ถือว่าในบทวิเคราะห์นี้นะคะผู้เขียนนั้นเขียนไว้ได้อย่างดีเลยค่ะนักเรียนอ่านไปแล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นบันเทิงคดีนะคะบันเทิงคดีหมายถึง งานเขียนที่สร้างสรรค์จากจินตนาการนะคะอันนี้นะคะบันเทิงคดีนะ ต้องการเน้นเพลิดเพลินนะคะถามว่ามีความจริงอยู่บ้างนะคะเพื่อความสมจริงของเรื่องนะคะแต่จะเน้นที่เพลิดเพลินแล้วก็จินตนาการมากกว่านะคะต่อไปค่ะเราจะแบ่งนะคะที่เราเห็นว่ารูปแบบของบันเทิงคดีเนี่ยนะคะก็มีมากมายเหมือนกันแต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ามีอยู่3เรื่องนะคะก็คือมีบทมหรสพเรื่องเล่านะคะแล้วก็บทพรรณนานะคะ มาดูบทมหรสพก่อนค่ะบทมหรสพนะคะก็คือ วรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นบทมหรสพอย่างเช่นบทพากย์โขน บทพากย์หนังใหญ่ บทละครลำ บทละครร้องบทละครพูดซึ่งเหล่านี้นักเรียนก็คงได้ผ่านมาแล้วนะคะในระดับของมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็ตอนปลายเราด้วยนะคะ บทมหรสพนะคะ อย่างเช่นนะคะในบทละครในเรื่องของอีเหนาอันนี้จะเป็นกลอนนะบทละครพูดเรื่องมัทนพาธาเป็นฉันซึ่งเราจะเรียนในระดับของเรานี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อนะคะบทภาคเอราวัณเป็นกาบนะคะ อันนี้ต่อมามาดูเรื่องเล่าค่ะเรื่องเล่าหมายถึงเป็นเรื่องแต่งประเภทนิทานนิยายมีการบรรยายเรื่องราวเหตุการณ์และพฤติการโดยมีตัวละครและฉากบอกเวลาหรือสถานที่ อาจมีบทพรรณนารายละเอียดต่างๆและอารมณ์ของตัวละครด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องเล่าเนี่ยนะคะเราจะเห็นในชีวิตประจำวันของเราอยู่มากมายนะคะอย่างมีนิทานอย่างเงี้ยเราก็อ่านมีที่อ่านตั้งแต่เด็กๆนะคะนิยายเราก็เริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเราก็จะอ่านนิยายนะคะมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายอย่างเช่นนะคะ นิทานนะคะที่เราดูเราเคยอ่านกันก็คือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างนิทานอีสป นิทานชาดก นิทานอีสปเคยอ่านกันไหมคะหรือว่ากระต่ายกับเต่านะคะที่เราเคยอ่านกันนิทานชาดกอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปเรื่องเล่าค่ะนะคะ ประเภทที่เป็นนิยาย นะก็คือเรื่องแต่งที่มีเนื้อหายาวและซับซ้อนเช่น พระอภัยมณีนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนภาษาไทยแล้วเราจะไม่รู้จักไม่ได้นะคะพระอภัยมณีนะคะถือว่าเป็นนิทานซึ่งบางแห่งก็ยังเรียกว่านิทานอยู่นะคะ สามัคคีเพชรคำฉัน นะเราจะเรียนในระดับชั้นม.5 เหมือนกัน มหาเวสสันดรชาดกเราก็จะมีระดับชั้นม.5 นะคะนิทาชาคริต ลิลิตพระลอสามก๊กขุนช้างขุนแผน ซึ่งต่างๆนี้นะคะถือว่าเป็นนิยายเพราะว่ามีเนื้อหายาวนะคะสลับซับซ้อนคือไม่ได้ว่ามีปมของเรื่องแค่ปมเดียวแต่จะมีหลายๆปมนะคะ ต่อมานะคะมีการพัฒนานิยายตามแบบตะวันตกนะเราก็จะได้ยินคำว่านวนิยายและเรื่องสั้นในสมัยต่อมานะคะซึ่งถือว่าเป็นนวรรณกรรมร่วมสมัยอย่างเช่นหัวใจชายหนุ่มเราเคยเรียนแล้วตอนม.4 คู่กรรมเป็นนวนิยายนะคะซึ่งเอามาทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะหลายชีวิตก็จะเป็นเรื่องสั้นที่มีหลายๆตอนนะคะซึ่งเราไปอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะมีชีวิตหลายๆชีวิตให้เราได้ศึกษานะคะ ต่อมาค่ะเป็นบทพรรณนานะคะบทพรรณนานั้นหมายถึง วรรณคดีประเภทรำพันพรรณนาอารมณ์หรือความประทับใจที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะ อย่างเช่นบทนิราศนะคะก็ถือว่าเป็นบทพรรณนาเหมือนกันนะคะเป็นการพรรณนาการเดินทางโดยรำพึงรำพันถึงคนรักที่ตนจากมานะอันนี้เราต้องรู้จักอย่างนิราศนรินทร์นิราศภูเขาทองนะคะต้องมีการเดินทางมีการจากนางเป็นที่รักเห็นที่ต่างๆหรือว่าเห็นอะไรต่างๆก็จะทำให้เราคิดถึงคนรักที่จากมานะคะ ต่อมาค่ะบทพรรณนาและบรรยายละคนกันอันนี้ก็คือมีการใช้ทั้งพรรณนาและบรรยายเพื่อให้เห็นภาพจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะอันนี้ก็จะอย่างเช่นนิริตเตรงพ่ายนะคะบทกลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้าหรือกาบเหเรือเราเห็นได้ว่ามีการพรรณนาแล้วก็มีการ รำพึงรำพันพรรณนาถึงนางอันเป็นที่รักที่จากมาด้วยนะคะเราเห็นถึงวรรณศิลป์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบทประพันธ์นี้เยอะแยะเลยนะคะ บทพรรณนาสำหรับร้องส่งวงเครื่องสายหรือมโหรีปี่พาทย์อันนี้เราก็จะใช้ในการร้องเป็นทำนองเข้ากับวงเครื่องสายหรือวงมโหรีปี่พาทย์อย่างเช่นบทเพลงเขมรไซโยกบทเพลงเหกล่อมช้างอันนี้สมัยนี้เราก็คงจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะเกิดสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเล่นวงมโหรีวงปี่พาทย์ต่างๆก็จะมีการ แสดง มโหรีปี่พาทย์พวกนี้นะคะ สรุปนะคะงานเขียนที่สร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการมักจำลองจากชีวิตจริงและมีข้อเท็จจริงเป็นฐานให้เกิดความสมจริงและข้อคิดจากเรื่องที่อ่านและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน